โรงเรียนเวียงชัยวิทยาคม ขอนำเสนอ สารคดี ชุด เวียงชัยศึกษา สิ่งที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเวียงชัย ตามหัวข้อคำขวัญของอำเภอเวียงชัย ที่ว่า หนองหลวงแหล่งปลา หนองหลวงแหล่งปลา หนองหลวง เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ไร่ มีเกาะทั้งหมด สิบสาม เกาะ เกาะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือเกาะแม่ไม้ ปัจจุบันได้ปรับปรุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โดยเฉพาะตอนเย็นหลังจากที่นักท่องเที่ยวเดินทางกลับจากสถานที่ท่องเที่ยวอื่นแล้วก็สามารถมาพักผ่อนกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติของบึงหนองหลวง ซึ่งอยู่ห่างตัวจังหวัดเพียง สิบเจ็ด กิโลเมตร เดินทางแค่ครึ่งชั่วโมง มีถนนเชื่อมต่อที่สะดวกหลายเส้นทาง ใช้ได้ทุกฤดูกาล ซุ้มหนองหลวงแหล่งปลา นำเสนอเรื่องราวดังต่อไปนี้ ประวัติของหนองหลวงทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษและบทประพันธ์พื้นบ้านประเภทข้าว การเลี้ยงปลา จำหน่ายปลา อาหารจากปลาหนองหลวง เครื่องมือจับปลาน้ำจืด ภาพวาดหนองหลวง โครงงานเลี้ยงปลาดุก โครงงานปลาส้ม โครงงานเลี้ยงปลาสวยงาม แผ่นพับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหนองหลวง